หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
อะไร
ครับ
มาครับเห็นล่าสุดไปถ่ายแบบ
อา
เออแล้วมีแบบคนแบบเอามาโพสต์เยอะเลยแบบแชร์เยอะบอกว่าน้องมาร์ทน่ากินจุงเบยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ของอะไรอะครับ
ของแพรวเอ้ยใช่ไหมของแพรวที่ล่าสุด
ของแพรวอ๋อที่เป็นแปรงสีฟันเปล่าครับ
อ่าใช่ใช่ถ้าแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็ ยังไงนะพี่เขาบอกว่าอะไร
ก็เหมือนกับว่าน่ากินกว่าเดิมน่ากินอะไรอย่าง
น่ากินจุ ง
อ๋อ
เงี้ย
อาจจะฟิตเนสมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบดูหุ่นไม่เหมือนเด็กน้อยลงเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
เป็นไงเราได้เป็นขวัญใจเก้งกวางบางชะนีอ่ะ
อ๋อก็ดีใจครับดีใจที่มีพี่ๆมาให้กำลังใจกันเวลาไปงานต่างๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับก็ เวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะคอยให้กำลังใจใน social network อะไรเงี้ยก็เวลาอ่านแล้วเราก็ เหนื่อยๆบางครั้งมันก็หายเหนื่อยได้เหมือนกัน
ทาบทามมาให้ถ่ายเล่มอื่นไหม
อ๋อเดี๋ยวเห็นบอกแง้มๆว่าจะมีนะครับประมาณเดือนสิงหาคมใช่
เป็นยังไงคะโชว์ซิกแพคอย่างเงี้ยเหรอ
โชว์แค่ไหน
ประมาณนั้นครับเดี๋ยวยังไงรอดูกันอีกทีเพราะว่ามันใกล้ใกล้ที่ Swimmer ออกด้วยอะไรเงี้ยน่าจะถ่าย
เหมือนเราจะมาทางนี้ซะแบบ เยอะกว่าเดิมแล้วนะ
<laughs> ไม่ ไม่ใช่แนวทางนี้หรอกมันจริงๆเราก็ไม่ได้มั่นใจในหุ่นเราเท่าไรเราก็เด็กๆตัวไม่สูงด้วยอะไรเงี้ยก็ แต่ก็คือถ้าผู้ใหญ่แบบดูแล้วเหมาะให้เหมาะสมว่าเราควรถ่ายผมก็ไปถ่ายอะไรเงี้ยครับใช่
แค่ไหนน้องมาร์ทพอจะกระซิบบอกได้ไหมครับกางเกงว่ายน้ำหรือสปอร์ตสปอร์ต
อ๋อ อันนี้ไม่รู้เลยครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
แต่เราก็ไม่เราก็ได้ไม่หมด
ก็ไม่ได้ได้หมดขนาดนั้น <laughs> มันก็
มี limit เรา
limit มี limit มี limit อยู่ครับ
limit ของเราแค่ไหน
โชว์ซิกแพคอย่างงี้ใส่กางเกงยีนถ่ายหรือ
ก็
เกงตัวเดียว
เปล่า
โอ๊ยเกงตัวเดียว
กางเกงยีนไงกางเกงยีน
เกงยีนตัวเดียวได้อย่างงั้นได้อยู่ใช่ครับ
เกง ในอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
บ็อกเซอร์ก็ได้
กลัวอะกลัวอะยังไม่กล้าเท่าไรใช่
มาค่ะอันนี้มันเรียกว่าเป็นการทิ้งทวนแล้วด้วยหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเรามีภาพยนตร์ที่เราบอกว่าจะสลัดลุคเกย์แบบราบคาบเลย
อ๋อ อย่าเรียกว่าทิ้งทวนเลยครับมันก็ยังถ่ายกันอยู่เลยฮอร์โมน 2ก็ทำให้เต็มที่แหละครับแล้วก็ ต้องมีบทบาทใหม่ๆเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยให้ที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรเงี้ย
และอย่างภาพยนตร์ใหม่ตอนนี้เราได้คุยรายละเอียดไปถึงไหนแล้วบ้าง
อ๋อถ่ายทำเกือบเสร็จหมดแล้วครับ ความจริงถ่ายทำเสร็จหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเพิ่งมีคิวเพิ่มเข้ามาเป็นการถ่ายซ่อมนิดหน่อยครับ ก็ ต้นเดือนสิงหาคมเดี๋ยวเข้าโรงแล้ว
มันเหมือนยิ่งตอกย้ำภาพที่แบบเรื่องเก้งกวางอะไรอย่างเงี้ย
มามีกัน เออ
ไม่ถึงอะไรนะครับ
ขวัญใจเก้งกวางยิ่ง
หนังเรื่องใหม่
หนัง
ตอกย้
หนังเรื่อง
อ๋อไม่ครับเรื่องใหม่มันเป็นการเปลี่ยนบทบาทไปเลยครับสิ้นเชิงก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปที่มีเรื่องราวที่มันไม่ธรรมดาเกิดขึ้นมาระหว่างผมแล้วก็ต่อแล้วก็ก้าวครับใช่
ำเห็นว่า
คือ มันเหมือนเลยมาแล้วอะเลยช่วงกลัวไปแล้วอะครับเพราะว่า บทบาทแต่ละบทบาทมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวครับมันมีความแตกต่างของตัวละครของมันอยู่อะไรเงี้ยอย่างภูในซีซั่นนี้มันก็มีอะไรที่มันมากขึ้นแล้วก็ จะได้เคลียร์กับ ความคิดของภูกันแล้วก็รสนิยมของภูก็ที่กำลังสงสัยในซีซั่นหนึ่งว่าตกลงจะยังไงจะชายจะหญิงอะไรเงี้ยซีซั่นนี้มีคำตอบแน่นอนครับ
แต่ก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเราก็รับบทเป็นแบบเป็นเกย์อีกเรื่อง
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับตอนนี้ก็เป็น
ไม่มี
The Swimmer อย่างเดียวครับใช่
มีข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่าน้องมาร์คหล่อขึ้นเหมือนกับว่าไปให้หมอเพิ่มเติมนู่นนี่มา
อ๋อเอ้ยอันนั้นข่าวนั้นผมได้อ่านนะมีคนทวิตมาให้คือไม่ได้อะไรผมอ้วนขึ้น
อ๋อ
ใช่ตอนอ้วนขึ้นตอนนี้6ตอนนั้นมัน59 60อะไรเงี้ยตอนนี้มันขึ้นไป65 66มันอ้วนขึ้นมากกว่านะพี่
เออดูเปล่งปลั่ง
<laughs> เปล่งปากแก้มไปแก้มเปล่งมากกว่า
ส่วนตัวเรากลัวหรือ anti หรืออะไรอยู่ในเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ก็ ผมไม่ค่อยกล้าทำอ่ะ กลัว ไม่รู้ว่าจะเป็นไงอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้ทำอะครับแต่ส่วนตัวแล้วอะถ้าคนทำมาแล้วแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็ผมก็ไม่ติดนะก็ถือว่าแบบ มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนในการที่จะสร้างบุคลิกของตัวเองให้ดีแล้วก็มั่นใจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ผมก็ไม่ได้แอนตี้อะไรครับ
แล้วเราคิดจะไปแบบ
อ๋อ
อยาก ดูดีขึ้นกว่านี้ปะ
ไม่ ยังครับก็ทุกวันนี้ก็รักษาสิวอย่างเดียวครับถ้าสิวขึ้นอะไรเงี้ยแต่อย่างอื่นไม่ได้ทำ
ร่างกายเราเคยนอยเนยคิดว่าอยากไปจิ้มนู่นจิ้มนี่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ไหมไม่มีเนาะ
<laughs> ไม่ครับ
มาค่ะหลายคนมองว่าปีนี้เป็นปีทองของเราด้วยเพราะว่าเราได้รับงานเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มีงานภาพยนตร์ติดต่อเข้ามารู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ครับ ครับก็ไม่ได้มองว่าเป็นปีที่เราแบบเป็นทองของเราเป็นปีของเราต้องกอบโกยอะไรเงี้ยครับก็เวลามีผลงานเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากจะทำให้ดีอะครับก็ ดีใจที่มีบทบาทเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ให้เราได้แสดงความสามารถของเราออกไปอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเรา จะทำมันได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากทำให้แฟนๆที่รอผลงานของเราอย่างเงี้ยได้ติดตามกันต่อไปอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
แล้วเรามีแผนที่จะไป go inter
<chuckles> Go Inter ก็ไม่ได้มีแผนอะไรถึงขั้นนั้นนะครับแต่ก็ อาจจะมีเรียนภาษาเผื่อไว้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็เรียนภาคไทยนะครับก็ไม่ได้ เก่งภาษาเป็นภาษาที่สองเก่งอะไรขนาดนั้นก็ เรียนเก็บไว้ก่อนไม่เสีย
โอเคนะ โอเคครับ มาขอฝึกรัน
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424